ดำเนินการเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องของ Mercedes ดับเบิลยู สองหนึ่งหนึ่ง ตัวนี้เป็นเครื่อง โอ เอ็ม หกสี่หก ครับ รถของเรา เรารักรถของเรา มาลงมือเปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องกัน ต้องมีความรู้แล้วก็มีเครื่องมือด้วยนะครับ มาดูกัน เครื่องมือที่จำเป็นก็คือตัวนี้ครับ เป็นประแจเบอร์สิบแปด เพื่อที่จะกดลอกสายพานให้มันย้อนกลับ แล้วก็จะปลดสายพานออก ดูกันครับ ใช้ประแจบล็อกเบอร์สิบแปดนะครับ นี่ครับ ประแจบล็อกเบอร์สิบแปด ใส่ไว้ตรงนี้ จากนั้นก็กดลงนะครับ กดลงเหมือนกับคลาย กดลง จนลูกลอกมันเลื่อนมาด้านซ้าย แล้วก็จะสามารถปลดสายพานออกได้โดยง่ายนะครับ กดลงไป แล้วก็ดึงสายพานออก นี่ครับ นี่ครับสภาพสายพานเก่าที่ปลดออกมา ครับ ด้านหลังไม่มีตัวอักษรใดๆเลยนะครับ ลบเลือนไปหมดแล้ว คงถูกใช้มานานพอสมควร ดูที่ร่องของสายพานครับ นี่ครับ ร่องสายพานก็จะแตก แบบนี้ ถือว่าอยู่ในช่วงที่อันตรายแล้วนะครับ ต้องเปลี่ยน ขาดเป็นบ้องๆเลย เปลี่ยนใหม่ นี่คือสายพานใหม่ครับ Continental Contitech หก พี เค สองสองหกศูนย์ สำหรับการนำสายพานเส้นใหม่เข้าไป ก็จัดลงไปที่ร่องเดิมนะครับ จัดลงไปตามแนวเดิม ใช้กุญแจบล็อกตัวเดิมนะครับ กดลอกบังคับสายพาน กดลง แล้วก็ใส่สายพานไปตามเดิมนะครับ ใส่ไปตามเดิม ใส่ไป ให้ตรงร่อง แล้วก็ปลดประแจออก นะ ก็เท่านี้ครับ เป็นอันเสร็จแล้ว นี่ครับ ติดตั้งเข้าไปใหม่เรียบร้อย นี่ครับ สายพานใหม่ถูกติดตั้งเข้าไปเรียบร้อยนะครับ ตามร่องเดิม จากนั้นก็ลองเดินเครื่องดูครับว่าปกติไหม เราลองไปสตาร์ทเดินเครื่องดูว่าจะปกติไหม ครับสภาพสายพานใหม่ เดินเครื่องแล้วก็ปกติดีครับ เรียบร้อยแล้ว ถือว่าเรียบร้อยนะครับ รถของเราเราต้องดูแลรักษาเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องมีความรู้แล้วก็มีประสบการณ์ตลอดทั้งต้องมีเครื่องมือที่พร้อมด้วยนะครับ เสร็จแล้วครับ เปลี่ยนสายพานหน้าเครื่องของ Mercedes Benz e สอง สอง ศูนย์ cdi w สอง หนึ่ง ผู้เฒ่าจะพาเที่ยวพาชมหรือพาทำอะไรอีก ติดตามชมคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ